ตอนเนี้ยมีอยู่ ห้าหมื่นสองพัน เพชรนะฮะ แล้วก็ถามว่าจะเอาตู้ไหน ตู้ที่ผมเล็งไว้คงจะเป็นตู้นี้ครับ Nu Gundam เราจะมาลอง test ดูว่า Nu Gundam เนี่ย มันจะมี rate ออกแบบหลุด rate หรือเปล่า เออ มา test rate กันสุ่มกันดูฮะ ว่ามันจะสุ่มออกได้หรือเปล่านั่นเอง ถ้างั้นขออนุญาตเปิดหัว หนึ่งอย่างเลยคือในตู้นี้นะครับ จะเป็นตู้ที่มี rate up ของตัว ยูนิคอร์นกันดั้มเพิ่มขึ้น แล้วก็ Nu Gundam เพิ่มขึ้นสองตัวนะฮะ ถ้างั้นก็ในส่วนของตัวนี้ครับ Nu Gundam เออในตัวของยูนิคอร์นกันดั้มผมได้ครบไปแล้วสามดาว ที่ต้องการหาก็คือ Nu Gundam ถามว่าทำไมไม่สุ่มตู้นี้ เพราะว่ามันได้หลายตัว โอกาสที่อยากได้คือนูไง แต่ถ้าอันเนี้ยมันออกหลายตัวมากนะ ลองวัด rate ว่าไอ้ที่มัน rate up จริงอ่ะมัน rate up จริงไหมฮะ ไป ถึงการ test ครับ ผมว่านะไอ้สองร้อยการันตีเนี่ยครับ มันจะต้องเกลือ ถ้าตามหลักของตัวตามหลักของไอ้นี่นะ ของบันไดครับ เห็นไหม ส่งมาทีไม่มีสายฟ้า สายฟ้าไม่ออก ออกแต่ โอ้โห ยาน ดีเหรอนู ดีนูมันตัวติด special ครับ จริงๆอ่ะ มันถามว่าดีไหมตัวอื่นมันดีกว่า แต่ว่าผมอยากรู้ damage ที่มันเยอะกว่านี้ ผมคิดว่า Nu Gundam มันเป็นตัวที่เพิ่ม special อาวุธนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เล่นเพื่อเอาแต้มเฉยๆอ่ะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่สำหรับผมคือผมอยากลองดูว่าแต้มเยอะสุดอ่ะมันจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่ามีคนได้มาสองแสนแต้ม ก็เลยต้องการนูครับ นูมันตัวที่ติด debuff special ถ้าติดคู่กับตัว damage beam มันหาตัวอื่นแทนได้ แต่ว่านูมันมีแค่ตัวเดียวที่เป็น damage special ก็เลยแบบว่าเอออยากได้มาสามดาวนี่แหละเหตุผลที่เปิดหา แต่เหมือนจะไม่เจอ ดูจากทรงละ เหมือนจะไม่เจอนูกันดั้ม วัด rate กันไปเลยครับ ว่าตู้ rate เพิ่มจริงอ่ะ มันจะหลุด rate หรือเปล่า ไหนขออนุญาตดูเลยฮะ โอ้โห โอ้โห สภาพ สภาพ โอ้โห สภาพ ถามจริงนะขอดูอีกรอบฮะ ไม่มีเลยว่ะ ผมว่าไม่ใช่แล้ว น่าจะไม่เกี่ยวกันเลย ผมไม่น่าใช่ว่ะ ทุกคน ผมว่าไม่ใช่ฮะ หน้าไม่โผล่เกลือ ผมว่าเกลือรอบนี้ผมควรจะท็อปก่อน ควรท็อปก่อนเลย คือยังไงมันก็เกลือ รู้สึกว่าสองร้อยโลเนี้ยต่อมาครับ มันจะต้องเกลือ แล้วก็สองร้อยโลออกไปเขาถึงจะแจกของให้ดี มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ไป ดูดิ ร้อนลงร้อนหลังไม่มีให้อ่ะ ไม่มีโผล่หน้าด้วย โอ้โห ไม่มีกายพันธุ์ เฮ้ย อันนี้ของจริง สองร้อยโลเนี้ยต้องเกลือหมดครับ ยังไงสองร้อยโลนี้ก็เกลือหมด เนี่ยสองร้อยเกลือจริง สองร้อย สองร้อยโลนี้จะต้องเกลือครับ ถ้าแบบว่าตามบันไดที่ผมเปิดมานะ สองร้อยโลแรกจะเกลือ แล้วสองร้อยโลต่อมามันจะได้ของเว้ย ใส่หืม หืม แต่เหมือนเมื่อเช้ามันก็ไม่ใช่ขนาดนี้นะ เฮ้ย มาแล้ว ร้อนหลัง สายฟ้าไม่มาอีก สายฟ้าไม่เคยมาเลย จริงๆนะ สายฟ้าไม่มาเลยครับ โอ้โห ได้เป็นยานเหรอ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ เอาจริงๆป่ะ มัน มันไม่ใช่ตรงที่มันตรงตามคอนเซปต์ที่คิดไว้อะ เนี่ย มันจะไม่ออกมาแบบไอ้นี่เลยฮะ อ้าว รอบนี้มา รอบนี้การันตีป่ะ ถ้าจะการันตีเป็น ไม่เอายานนะ ไม่ใช่ยาน อาจจะไม่ใช่ยาน ไม่เอายานนะ ไม่เอายาน โห ยานว่ะ ยานว่ะ โคตรเหมือนภาพเดิมเลย โอ้โห ยานอะไรเนี่ย ยานหลุดเลทด้วย ยานใครอ่ะ กันดั้มแซดหรอ เพิ่มใครบ้าง เอ้า ดูไม่ได้ดิ มันหลุดเลทว่ะอันเนี้ย เอ้า ห้าทุ่มพอดีครับ น่าจะรี รีดวงซวยไปฮะ เกลือมากเลยว่ะ ทุกคน สุ่มยังไงก็เกลือ ตอนเนี้ย เริ่มไม่อยากสุ่มแล้ว เริ่มแปลกๆแล้ว เนี่ย ตอนนี้คือสุ่มยังไงมันก็เกลือ แล้วก็การันตีไม่คุ้มด้วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ยานอะไรขนาดนั้นน่ะ มีแต่ยาน หนึ่งลำมาแล้วครับ Nu Gundam ไม่ต้อง เอ่อ เราไม่ต้อง เขาเรียกว่าไงดีนะฮะ ไม่ต้องลุ้น สุ่มแบบไม่ต้องลุ้น ไป เราสุ่มแบบรวดเร็วฮะ ไม่ลุ้นทั้งนั้น สุ่มแบบกดข้าม โห ขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหม ดูดิ นี่คือ สองร้อยโลครับ สองร้อยโลการันตีนะ แต่ว่าเห็นไหมว่า โอ้โห ทุกคน แต่ว่ามาสองลำโอเค ถือว่าออก สองร้อยโลการันตีครับ ออก ยู อาร์ แค่สองตัวเท่านั้นนะฮะ นี่คือ ยู อาร์ สองร้อยตัวนะครับ เอ้ย ยู อาร์ สองตัวใน สองร้อยโล ออก ยู อาร์ แค่สองตัว แต้มตู้ดองได้ไหมครับ น่าจะออกครับ น่าจะดองไม่ได้ น่าจะออกพร้อมกันเลยฮะ เนี่ย มันไม่ใช่ตู้แบบว่าตู้ถาวร มันคือตู้แบบการันตี น่าจะออกพร้อมกันตอนสิ้นเดือนไปเลยนะครับ เปิดมาทั้งหมดก็ เอ้าเกินมาสิบครั้งด้วย หืม แล้วแต้มเกินมาสิบครั้งอีก ดีมาก เหลืออยู่เท่าไหร่อ่ะ เหลือพันหนึ่ง ไม่เป็นไรฮะ เราแลกครบแล้ว ถ้าแลกนูกันดั้มมาหนึ่งคนก็น่าจะครบเรียบร้อย ไป เรามีนูกันดั้มสามดาวแล้วครับ เสียนิดหน่อย ไม่น่านิดนะ ถ้ามีนูกันดั้มสามดาวเดี๋ยวผมจะลองไปอันนี้ดูฮะ เรียบร้อย สรุปผลโดยรวมนะครับ สุ่มไปทั้งหมด สองร้อยโลนะฮะ ก็ได้นูกันดั้มมาสองตัว แล้วก็การันตีหนึ่งตัว แล้วตัว ยู อาร์ ไม่มีเลยนะครับ ยู อาร์ รู้สึกว่าจะไม่ได้มาเลยสัก อ๋อ ได้มาเป็นตัวยูนิคอร์นกันดั้มมาหนึ่งตัว แล้วก็นูกันดั้มมาสองตัว แล้วก็ยานอีกเยอะนะครับ ยานนี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ยาน support อะยาน support อันนี้เรามีหรือยัง ยังไม่มีหรอ มี อ๋อ นี่ไงมีแล้วฮะ แล้วก็ยานที่ได้มาเพิ่มน่าจะเป็นยานลำนี้ แล้วก็ยานของตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะ ที่ได้มาใหม่ สาย ยู ไอ ตัวหนึ่งอ่ะ นี่ไง ยานลำนี้ครับ อัพเป็นสองดาวได้ แท็ก แท็กก็เป็น Lighting Lighting เอ่อ Lightning Lightning Fast ปะ นี่ไง นูกันดั้ม ตัวนี้ บาบาทอส นะฮะ แต่ยังไม่อัพแล้วกัน เพราะว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นไอ้นี่ดูครับ นี่เลย โหมดนี้เลย แต่ใช้พลังงานก่อน